สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Success Global ทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับกลุ่ม Success Global นะครับก็เติบโตนะครับสุดๆเลยนะครับ แล้วเรากำลังจะมีงานนะครับที่จะช่วยในการส่งเสริมการสร้างธุรกิจของกลุ่มของพวกเรานะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ งานนี้มีชื่อว่างาน Be Better นะครับ ซึ่งจะจัดวันที่ 22 มิถุนายนนะครับ 57 นะครับ ถามว่างานนี้คืออะไรและมันดียังไงครับ ต้องบอกว่างานนี้ครับเราจะคุยกันเรื่องอะไรครับ คุยกันเรื่องว่าเราจะสร้างนะครับชีวิตของเรานะครับให้ดีกว่าให้ดีขึ้นเนี่ยได้อย่างไรนะครับด้วยงานงานนี้นะครับ ถามว่าสิ่งที่เราจะคุยในงานงานนี้ครับเราจะคุยกันว่าครับอาชีพใดรุ่งอาชีพใดร่วงนะครับในปี 2557 นะครับมนุษย์เงินเดือนก็รวยได้นะครับเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็คุยกันถึงเรื่องว่าการสร้างคุณค่าที่แท้จริง คือการสร้างแบรนด์ของเรานะครับ สร้างแบรนด์ให้กับตัวเราเองนี่แหละครับเป็นเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการสร้างธุรกิจมากๆนะครับ เราสามารถนะครับชวนนะครับเพื่อนๆของเราที่สนใจธุรกิจนะครับ Success More ชวนเพื่อนของเราครับที่หลายคนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อไปทำไงให้อาชีพของเขานะครับให้การงานของเขานะครับให้รายได้ของเขาฐานะการเงินของเขาดีขึ้นนะครับ งานนี้เหมาะมากๆนะครับ Guest Speaker นะครับผมเชิญมาทั้งหมดเนี่ย3คนนะครับ คนแรกเนี่ยเป็นคนที่ผมบอกเลยว่าเชิญยากมาก ท่านเองครับเป็น brand manager เป็นนักการตลาด ท่านเขียนหนังสือนะครับถึง 2 เล่ม ซึ่งเรียกว่าพิมพ์มาหลายครั้งมากๆนะครับ ชื่อว่าคุณวิกรานมงคลจันทร์นะครับ ท่านเขียนหนังสือเรื่องของ Marketing for Work แล้วก็ The Invisible Hat นะครับ ลองไปฟังมุมมองของท่านนะครับว่าเฮ้ยในเรื่องราวของ แก้เกมธุรกิจสร้างชีวิตที่ดีกว่าเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ ผมเชิญคุณหมอสิทธวีครับประธานผู้ก่อตั้ง Success More นะครับ ท่านเองครับเป็นเจ้าของคลินิกนะครับเสริมความงาม 8 แห่งนะครับ แล้วท่านมาสนใจธุรกิจเครือข่ายธุรกิจ Success More เพราะอะไรนะครับ แน่นอนครับว่าเรื่องราวที่ท่านจะถ่ายทอดนะครับต้องเป็นประโยชน์และต้องดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายคนรู้จักดีนะครับคนนั้นก็คือผมเองนะครับคนนี้ก็คือจะคุยเรื่องอะไรครับคุยเรื่องว่าเฮ้ยทำไงอ่ะที่เราสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ เราสามารถทำงานเนี่ยพร้อมๆกันนะครับ2หรือ3อย่างสร้างรายได้ที่มั่นคงได้ แล้วก็เติบโตใน Success More อย่างมั่นคงได้นั้นงานนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ เราจะเปิดศักราชนะครับจัดงานที่สำนักงานใหญ่แห่งใหม่ครับนะครับที่บริษัท Success More ถนนรัชดาภิเษกนะครับติดกับ SCB Park นะครับบัตรนะครับราคา 500 บาท ผมบอกเลยว่าโคตรของโคตรคุ้มนะครับและตอนนี้มีช่วงนะครับราคาสมาชิกสำหรับเพื่อนๆนะครับชาว Success Global นะครับราคานะครับท่านสามารถฟังข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับแค่ 200 บาท ถ้าซื้อ 200 บาทออกไปรับเดือนละ 200,000 คุ้มไหมครับ ผมว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ และแน่นอนครับ Early Bird นะครับสุดๆเลยครับ คือราคา 150 บาทถึงวันที่ 18 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ แล้วพบกันครับที่งาน Be Better ครั้งที่ 1 นะครับ